หลายๆคนที่ออกกำลังกายมักจะออกกำลังกายในช่วงเช้าใช่ไหมครับ มีเวลาน้อยในการทำอาหาร ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์อาหารเช้าที่ทำง่ายๆนะครับ ใช้เวลาไม่นาน มีประโยชน์ มีโปรตีนสูงมากๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ เมนูที่เราจะทำในวันนี้เป็นเมนูเต้าหู้ scramble นะครับ กินกับข้าวโอ๊ตเป็น oatmeal นะครับ แล้วก็มีผักโขมด้วย ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยนะครับ กินแล้วสุขภาพดี รสชาติไม่จัดเกินไปนะครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงมากๆ
คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจากโปรตีนผงถั่วลันเตาออร์แกนิกยี่ห้อ KAYKAY ครับ โปรตีนผงถั่วลันเตายี่ห้อนี้เป็นสูตรลดปริมาณโซเดียมด้วยนะครับ เพราะปกติแล้วโปรตีนผงทั่วๆไปจะมีปริมาณโซเดียมอยู่พอสมควรเลยครับ โปรตีนยี่ห้อนี้ทำจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ ไม่ได้ใช้ถั่วลันเตาที่ตัดแต่งพันธุกรรมในการผลิต ไม่ใส่สารปรุงแต่ง ไม่เติมกลิ่น ไม่เติมสี จึงเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาโปรตีนจากพืช หลังจากที่ลดปริมาณหรือเลิกทานการกินเนื้อสัตว์นะครับ คนที่ทานวีแกนทานมังสวิรัติเป็นประจำอยู่แล้ว การทานโปรตีนให้เพียงพอต่อร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะครับ โปรตีนผงถั่วลันเตาออร์แกนิกยี่ห้อ KAYKAY ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สะดวกสบายมากๆ เพราะแค่ผสมชงน้ำ ผสมเครื่องดื่ม ทำขนมหวาน หรือว่าใส่ซุป ก็สะดวกแล้วก็ทานง่ายมากๆครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์และรายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
เริ่มต้นเราจะมาทำข้าวโอ๊ตกันก่อนนะครับ วิธีการง่ายมากๆ ตั้งหม้อนะครับ ผมจะใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่หอมใหญ่ แล้วก็กระเทียมสับนะครับ พอหอมกระเทียมเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้าวโอ๊ตกลูเตนฟรีลงไปเลย เดี๋ยวนี้มันมีข้าวโอ๊ตกลูเตนฟรีนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้ข้าวโอ๊ตที่มันมีกลูเตนนะ สำหรับคนที่แพ้นะครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย ใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ผมจะต้มจนข้าวโอ๊ตเขาสุกแบบเริ่มนุ่มจนเละเลยนะ อยากจะให้มันเคี้ยวง่ายๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดปวยเล้งหรือว่าผักโขมนะครับ ก็จะใส่ผักลงไปเลย ปรุงรสนะครับ เกลือพริกไทยนิดหน่อย ใครจะผัดแบบน้ำมันหอยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย เอาประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องนานมาก ในกระทะใบเดิมนะครับ ผมจะทำเต้าหู้ scramble หรือว่าเต้าหู้ที่เป็นแบบไข่คนนะ ผมก็จะเอามือมายีเต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้ชนิดแข็งนะครับ มายีแบบนี้เลย นี่ได้แบบนี้
แล้วเราก็ใส่ลงไปในกระทะเลย นี่นะ นี่นะครับ ยีลงไปเลย ผมจะปรุงรสด้วยการใส่ขมิ้นชันเล็กน้อยนะครับ เกลือนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้ผมจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกนะครับ ผมจะใส่
อัลมอนด์สไลด์หรือว่าอัลมอนด์ที่เป็นซี่ๆแบบนี้ เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบในจานนี้นะครับ แล้วก็ได้โปรตีนสูงด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่อาหารเช้าง่ายๆนะครับ แล้วก็โปรตีนสูงมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานเลย ลองไปทำกันดูนะครับ หวังว่าทุกคนจะลองไปทำกันดูนะครับ เมนู tofu scramble หรือว่าเต้าหู้แบบยีเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆไข่กวนนะครับ เป็นเมนูที่โปรตีนสูงมากๆ แล้วก็อร่อยทำง่ายมากๆ เป็น comfort food ที่ใช้เวลาทำไม่นานครับ แล้วก็ไม่ต้องมีทักษะในการทำอาหารเยอะเลย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับ ใครทำแล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์มาบอกกันด้วยนะครับ สูตรและส่วนผสมทั้งหมดวิธีการทำผมใส่ไว้ในเว็บไซต์ veganloka ดอท คอม นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ เว็บไซต์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีสเกลบอก มีสัดส่วนปริมาณ สามารถปรับเปลี่ยนปริมาณได้ด้วยนะครับ ว่าจะทำหนึ่งคน สองคน สามคนกิน ตรงนี้ก็มีจัดให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้สะดวกในการค้นหาเมนูอร่อยๆครับหากใครชอบเนื้อหาที่เป็นสูตรอาหารวีแกน plant-based นะครับ ไลฟ์สไตล์แนะนำร้านอาหาร ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Vegan Loka เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามพวกเรา แล้วเราจะนำเสนอสูตรอร่อยๆให้กับเพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ